วันนี้เราอยู่ที่สายนส4070 จังหวัดนครศรีธรรมราช
หมู่บ้านคีรีวงเป็นหมู่บ้านที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทยครับ
วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านคีรีวงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราพาดูที่จุดเช็คอินนะครับของจังหวัดนี้กันนะครับ ก็มีแขกรับเชิญที่จะพาเรามาดูจุดเช็คอินแล้วก็ท่องเที่ยวกันในวันนี้ครับ ถามท่านเลยว่าจุดนี้นะครับทำไมเราถึงเลือกมาเป็นจุดเช็คอินของจังหวัดนครศรีธรรมราช
จุดนี้ก็เป็น หมู่บ้านคีรีวงนะครับก็เป็นจุดเด่นที่ทุกคนต้องมาเช็คอินถ้ามาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับด้วยธรรมชาติเนี่ยครับด้วยอากาศเนี่ยอากาศถือว่าเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ที่สุดของประเทศไทยธรรมชาติเนี่ยโอบล้อมด้วยขุนเขานะครับคือเทือกเขาหลวงสายน้ำที่เราอยู่เนี่ยคือเรียกว่าคลองท่าดี
ครับ ครับ เห็นว่ามีกิจกรรมหลากหลายใช่ไหมครับท่านไม่ว่าจะเป็นพายเรือโฮมสเตย์
ครับ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับมีผลไม้ต่างๆที่ของชาวบ้านเองนะครับไม่ว่าจะเป็นมังคุดที่ขึ้นชื่อนะครับแล้วก็ทุเรียนนะครับ
ทุเรียนด้วย
ใช่ครับการท่องเที่ยวที่นี่ถือว่าเป็นต้นแบบของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศครับ
ครับ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศด้วยเป็นต้นแบบด้วยก็คือได้รับรางวัลด้วยนะเพราะฉะนั้นใครที่มาท่องเที่ยวที่นี่เนี่ย
ครับ ครับ
ได้วิถีการท่องเที่ยวแบบว่าอยู่กับชาวบ้านอย่างแน่นอนเลย
ครับ
นะครับ
ครับก็อยากให้ทุกคนได้มาเช็คอินกันนะครับ
แล้วก็นอกจากกิจกรรมพายเรือแล้วนะครับท่านก็ยังมีถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยน่าจะมีเด็กมาเล่นน้ำกันเยอะเลยเพราะว่าสดชื่นมากๆเลยใช่ไหมครับท่าน
ครับ ครับ มีมาทั้งเด็กเล็กคนแก่ผู้ใหญ่นะครับจะเล่นก็ตั้งแต่เดือนกันยาลงมานิดนึงต้นไม้หลากหลายพันชนิดนะครับเป็นยอดเขาหลวงอยู่แถวนี้นะครับอยากให้มาเที่ยวกันนะครับธรรมชาติที่นี่ก็ค่อนข้างจะเรียวดิบๆนะครับ ก็จะมาเจอโฮมสเตย์นะครับผลไม้หลากหลายชนิดนะครับจตุรผลนะครับแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆเช่น พวกผ้ามัดย้อมนะครับทุเรียนกวนมังคุดกวน นะครับที่บริเวณนี้แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมาที่นี่ก็สูดหายใจลึกๆนะครับ
แนะนำครับใครที่มาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับมาที่จุดเช็คอินแห่งนี้ได้นะครับ
บริเวณนี้ จะเป็นสะพานข้ามคลองปงนะครับของกรมทางหลวงชนบทสร้างเมื่อปี 2560 ก็เป็นจุดเช็คอินเพื่อจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสร้างเป็นขนาดใหญ่แล้วก็เพื่ออัตลักษณ์ให้สวยงามเป็นสถาปัตยกรรมงานทรายล้างนะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่มาเยี่ยมชมกันนะครับ
ในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยเนี่ยเรามีนโยบายอย่างไรบ้างครับท่าน
เราได้ทำงานบูรณาการร่วมกันนะครับระหว่างท่องเที่ยวจังหวัดนะครับชุมชนพื้นที่
ครับ
และก็ทางจังหวัดนะครับว่าเส้นทางไหนที่เราควรจะมาปรับปรุงพัฒนานะครับเข้าแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าเส้นที่เป็นโลจิสติกนะครับ
เรื่องของการเดินทางเนี่ยครับมีตำแหน่งที่ตั้งอะไรยังไงให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเดินทางมาท่องเที่ยวที่แห่งนี้ครับ
เรามาจากสนามบินก็มาทางถนนทางหลวงหมายเลข 4103 นะครับแล้วก็เลี้ยวขวาตรงสี่แยกเบญจมราชูทิศเจอ3แยกบ้านตาลนะครับก็ขับมาตามเส้น 4015 จะมีป้ายใหญ่ๆของทางหมู่บ้านคีรีวงศ์เลยแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามา